ค่ะมาฟังเสียงฝนตกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝนตกอากาศชุ่มฉ่ำดีขนาดพ่อแม่พี่น้อง หลังจากหยุดตกมาหลายอาทิตย์ฮ้อนเอามาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ฝนตกแล้วฝนตกแล้วต้นข้าวต้นน้ำก็สิมีแฮงได้พี่น้องเอ้ยให้มาต่อชีวิตชาวไร่ชาวนาของเฮาแล้วบัดนี้ แห้งแล้งหลายได้พี่น้องปีนี้หัวก็สิมาตกนี่ล่ะนี่ จะแม่นดีเนาะจ้ะเนาะต้นไม้ก็สิได้อุดมสมบูรณ์แด้บาดนี้ฝนตกมาแล้วดีใจหลายเด้อพี่น้อง ฝนตกมาแล้วจ้าสิรินธรฝนตก ตกไฟกระดับโอ้ยโทรศัพท์ถึกน้ำ ต้นบักฮุ่งข่อยสิรอดบ่เนาะตกจังสิเนาะต้นบักฮุ่งข่อย อันคันมันหึมมันก็ตายได้จ้าพี่น้องตายแต่แต่ต้นบักฮุ่งก็เป็นตกทั้งลมเด้พี่น้อง ลมก็แห้งเติบอยู่จ้ะ ดีแต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องจ้ะ ฝนตกมาแล้วเด้ออุบลคน สิรินธรเฮาฝนตกแล้วเด้อจ้าเด้อชุ่มเย็นได้บ้านนี้พี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนละหลังจากฮ้อนมาตั้ง เกือบสองอาทิตย์เด้พี่น้องฝนหัวกะมาก็ยังว่าเขานั่นว่าสิตายจนสิเบิดละพี่น้องเอ้ยมันก็พอมันเข้าก็พอเข้าเนาะ มื้อนี้มาท่ามกลางสายฝนเลยจ้าเด้อไทยอยู่ในเฮือนเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ฮู้ว่ามื้อนี้สิรินธร ฝนตกมาแล้วจ้าฝนตกมาแล้วจ้าดูแลสุขภาพในเด้อพ่อแม่ของพี่น้อง มาฟังเสียงฝนเสียงฟ้านำกันดีแต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องพี่น้องแต่ว่า ไฟดับเด้อจ้ะ คือแบบว่าฝนตกปุ๊บเขาสิตัดไฟเลยนะ ฝนตกแล้วฝนนั่นเล่าเขาเล่าเขาสมัยก่อนโอ้โทรศัพท์ถูกน้ำโทรศัพท์ก็ถูกน้ำเนาะจ้ะเนาะกำลังวาน กำลังถางกำลังปลูกดอกไม้พอดีพี่น้องฝนมาตกใจพอดีพอดี มาดูบรรยากาศฝนตกที่บ้านเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศฝนตกรินริน ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ตกมากก็ดีอยู่ดอกแม่เขาน้ำก็ได้น้ำบ่แห้งบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะมึงสิล่ะ เบิ่งจังสินี่สิเป็นตาตกเหิงอยู่เด้ ตกเหิงอยู่ดอกพี่น้อง น้ำเต็มอูเต็มแอ่งแล้วบาดนี่เนาะจ้ะเนาะอุดมสมบูรณ์ขึ้นน้ำเริ่มไหลมาแล้วเด้บาดนี่ กำลังถากหญ้าถากหยังพอดีเลยพี่น้อง ลมก็มีอยู่ดอก ฟังเสียงฝนเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าก็ฮ้องอยู่แต่ฮ้องบ่แห้งก็เลยออกมาถ่ายให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกัน ฝนตกเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิรินธรฝนตกดีใจหลายคือสิบ่ฮ้อนอีกหลายมื้ออยู่ดอกจ้า ฝนตก ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกแล้วจ้า เอา เอาอีละ โอ้ย นอนละบัดนี้ เอาย่านฝนได้นี่แถวนี้ <laughs> ย่านฝน ลายย่านฝนบ่ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเย็นเย็นเย็น ฝนตกแล้วเย็น ฝนตกแล้วหาหม่องนอนเพิ่นโลดแล้ว หาที่นอนเอาหมูปิ้ง หมูปิ้งเอ้ย หมูปิ้ง ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพ ทางนี้ฝนตกเด้อจ้าเด้อบ้านเฮา บ่ตกมาสองอาทิตย์ฮ้อนแปรตายพี่น้องก็ย้านต้นบักหุ่งบ่ยั่งอยู่นี่ จักสิวางใดคันตกหลายมันก็หึม หึมมันก็สิบ่ยั่งซั่นแหล้วต้นบักหุ่งข้อย จั่งซี้ ต้นนั้นก็ยังได้เอาไม้ค้ำไว้ได้นั่นพี่น้อง บักหุ่ง ฝนตกฝนตกผุ่นบักหุ่งเอาไม้ค้ำไว้ได้นั่นพี่น้อง อันคันหึมแล้วแม่นตายโลดนะนี่บ่ได้กินติ ต้นบักพริก ฟ้าฮ้องได้ยินบ่พี่น้องฟ้าฮ้อง ฝนตกฟ้าฮ้อง ไฟกระดับเด้อพี่น้องเด้อไฟดับ จักสิมาจักโมงล่ะพุ่น บักหุ่งข้อยก็ย้านบ่รอดอยู่ดอกปีนี้พอได้ตำอยู่ได้พี่น้องหน้าแล้งนี่บักหุ่งแพง ปีกายนี่สิบโลตั้งหลายบาทเด้ผู้เทือนบ่เคยแพงเลยปีกายนี่แพงปีนี้ก็สิแพงอีกอยู่เด้อจ้ะเนาะ เอาเสียงฝนเสียงฟ้าเสียงลมมาฝากเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้บ่มีหยังหลายคิดฮอดสุผู้สุคนดูแลสุขภาพในเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็ ฝากช่องหนิงอุบลคนสิรินธรในเด้อจ้ะเด้ออาจสิบ่ได้ยินเนาะฝนตกแฮงก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดกันคือเก่า คือเก่าจะแม่นคิดฮอดกัน คิดฮอดกันหลายเนาะจ้ะเนาะ ดูแลสุขภาพขอบคุณคนติดตามใหม่ติดตามเก่าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้หนิงอุบลคนสิรินธรเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆเลย จ้ะ สิส่งกำลังใจอุ้ยฟ้าฮ้องแฮงล่ะพี่น้องคลิปนี้หนิงก็จบไปแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเอาเสียงฝนเสียงฟ้าเสียงลมมาฝากพี่ฝากน้องตอนพ่อหายคิดถึงบ้านคิดถึงซองเด้อจ้ะเด้อผู้ใดบ่มีบักฮุงก็มาเด็ดเอาเด้อจ้าเด้อบักฮุงต้นนี้เด็ดฟรีเด้อจ้าบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียเงินเลยเด็ดเอาเลยเด็ดเอาเลยเจ้าของบ่อยู่ก็เด็ดได้จ้ะเจ้าของบ่อยู่ก็เด็ดได้บักพริกคือกันเจ้าของบ่อยู่ก็เก็บได้เด้อจ้ะเด้อ บ้านหลังนี้ มาฮอดมาถึงอยากได้ผักหยังผงชูรสบ่ ก็เก็บได้ผุนผักขาก็มีพี่น้องอยากได้หยังผู้ก็มีจ้ะ มาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากได้หยังก็มาเก็บเอามาเก็บเอาบ้านหลังนี้ให้ฟรีคุอย่างจ้าคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ฝากขอบคุณผู้ติดตามเก่าติดตามใหม่คิดฮอดคิดถึงฮักแพงย่านแต่เพิ่นสิบ่รอดแล้วบักฮุงตัวนี้คันสิมาตกแบบนี้จักสามมื้อนี่รับรองว่าตายแท้ๆพี่น้องเอ้ยบักฮุงข่อย ลมก็เริ่มแห้งแล้วเด้พี่น้อง ลมก็เริ่มมาแล้ว จ้ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ฝากขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หนิงอุบลคนสิรินธรเนี่ยเด้อจ้าเด้อบายบายคิดฮอดคิดถึงกันสุผู้สุคนฝ่าห้องได้ยินบ่พี่น้องคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองเฮาบ่ฝ่าห้องทางเมืองอุบลเด้อมื้อนี้ฝ่าห้องทางเมืองอุบลเฮา